attention please the arriving train is the rapid train number 170 from yarlar to kroon tepa piwat passengers are traveling on this train please kindly board on platform number one thank you เกสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านพลายจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดและมัตระวางอันตรายขณะ้ขึ้นลงจากขบวนรถและเปิดตรวจสอบสิทธของสภาระของท่านให่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตรเี่สถานีบ้านโป่งทานพลายที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเกศสริต้นทาง มีเวลาจุดจ่ายทั้งสถานีกุายกรุงเทพอัธวัตรขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบรรยายทางขึ้นลงหรือบริเวณข้าอสอบของขบวนรถเป็นที่โดยสารแม้จากข้าศอาจจะได้รับอันตรายและแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครสวรรคสถานีสาลายาสถานีบางบะกุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในงานามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทาง,งสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีขอขอบคุณค่ะ